สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์หลังจากที่สาวไทยเอาชนะเซอร์เบียไปได้ 3-2 เซตนะครับ แบบยอดเยี่ยม ล่าสุดอัปเดตตารางคะแนน VNL นะครับ สาวไทยขึ้นแท่นอันดับ1นะครับ มี 5 คะแนน ด้วยการชนะ 2 แมตช์รวด 2 แมตช์ซ้อนนะครับ และแน่นอนอันดับโลกก็ขยับอีกแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นท็อป 15 ของโลกนะครับ อันดับ 15 ของโลก เห็นฟอร์มสาวๆแล้ว มั่นใจครับว่าอันดับโลกของเราจะขยับไปได้อีกแน่นอน เพราะตอนนี้เราสู้กับทุกทีมได้แบบสนุกสุดๆอ่าน 2 ทีมผู้เล่นสูงใหญ่นะครับ เห็น skill ไม่ธรรมดาของสาวไทย โดยเฉพาะในเรื่องของการบล็อกนะครับ บอกเลยว่าสาวไทยบล็อกได้รัวๆครับ พร้อมทุบด้วย และเราก็มั่นใจนะครับว่าเราจะชนะได้อีกหลายแมตช์เลยครับ มีโอกาสสูงมากๆ สู้ๆนะครับสาวไทย ทุบทุบทุบเท่านั้น เราจะทำอันดับโลกให้ดีที่สุดเพื่อโอลิมปิกครับ